ยอดผู้ติดเชื้อโควิด-19 พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่วันนี้ 559 ราย พบกระจายไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่น้องอสมอสสที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ครับวันที่ 9 เมษายน 2564 ครับหมอชาติมารายงานสถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับยอดผู้ป่วยรายใหม่ 559 ราย นะครับพบว่าเป็นผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 401 ราย จากการค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน 148 ราย และเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ 10 ราย รวมแล้วผู้ป่วยยืนยันสะสม 30,869 ราย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศนะครับ สูงถึง 27,682 ราย หายป่วยแล้ว 28,128 ราย เพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวานนี้ 27 ราย ผู้ป่วยรักษาอยู่ 2,645 ราย วันนี้ครับพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 1 ราย รวมแล้วเสียชีวิตสะสมที่ 96 ราย ผู้ป่วยรายใหม่ 559 ราย พบว่าเป็นผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ 549 ราย และมาจากต่างประเทศ 10 ราย ติดเชื้อในประเทศ 549 ราย แยกเป็นผู้ป่วยใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 401 ราย และจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 148 ราย เรามาดูกันนะครับว่าผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ 401 รายนั้น มาจากที่ใดกันบ้างนะครับ จากกรุงเทพมหานคร 138 ราย เชียงใหม่ 16 ราย เชียงราย 2 ราย ลำปาง 1 ราย น่าน 1 ราย พิษณุโลก 1 ราย เพชรบูรณ์ 1 ราย นนทบุรี 10 ราย ปทุมธานี 12 ราย ลพบุรี 3 ราย ราชบุรี 4 ราย สมุทรสาคร 9 ราย เพชรบุรี 4 ราย กาญจนบุรี 1 ราย ประจวบคีรีขันธ์ 29 ราย ชลบุรี 29 ราย สมุทรปราการ 46 ราย ระยอง 6 ราย ฉะเชิงเทรา 2 ราย จันทบุรี 5 ราย ตราด 1 ราย สระแก้ว 16 ราย สมุทรสงคราม 1 ราย ขอนแก่น 6 ราย มหาสารคาม 1 ราย อุดรธานี 10 ราย อุบลราชธานี 6 ราย และ สุราษฎร์ธานี 4 ราย ภูเก็ต 4 ราย นครราชสีมา 6 ราย นครสวรรค์ 1 ราย สระบุรี 2 ราย นครปฐม 1 ราย บุรีรัมย์ 8 ราย ชัยภูมิ 2 ราย ชุมพร 5 ราย สงขลา 6 ราย การค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน148รายนะครับพบจากกรุงเทพมหานคร130ราย ชลบุรี17รายประจวบคีรีขันธ์1ราย มาจากต่างประเทศ10รายนะครับผ่านการคัดกรองและเข้าสถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ทุกประเภทนะครับ โดยมาจากพื้นที่ สหราชอาณาจักร1รายสหรัฐอเมริกา1รายอินโดนีเซีย1รายฝรั่งเศส1รายจีน2รายเอสโตเนีย1รายมาเลเซีย1รายและเบลเยียม2ราย นะครับต้องฝากพี่น้องอสสอสมนะครับช่วยเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาอย่างเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่ายอดผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทุกวันทุกวันจากหลัก10เป็นหลักร้อย100 200 300เมื่อวานนี้405รายวันนี้ครับ559รายนะครับก็ถือว่า เพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณเลยทีเดียวนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้น่ากังวลนะครับเราจะต้องใช้มาตรการ อย่างเข้มข้นนะครับก็คือเว้นระยะห่างสวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือ แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิอยู่เป็นประจำพร้อมทั้งสแกนไทยชนะหรือว่าแอปหมอชนะด้วยนะครับเวลาไปในสถานที่ต่างๆต้องฝากด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ต้องระมัดระวังนะครับผู้ที่เดินทาง มาจากช่องทางธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพนะครับพี่น้องอสสอสมทุกท่านครับ พี่น้องอสสอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืม DMHTT นะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไวใช้ไทยชนะขอให้ทุกคนสุขภาพดีปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ